สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นไม้หน้าบ้านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแวะที่ตลาดมารวยนะครับ แล้วก็แวะร้านต้นไม้ชื่อร้านลูกชุบพันไม้นะครับ อันนี้เป็นร้านเดียวกับครั้งก่อนที่ผมพาเพื่อนๆมาดูชมบรรยากาศภายในร้านแล้วก็บริเวณรอบๆร้านนะครับ ว่าวันนี้จะมีไม้อะไรมาน่าสนใจบ้างนะครับ แต่ละต้นแต่ละพันธุ์นะครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ติดตามช่องต้นไม้หน้าบ้านด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าคลิปนี้มีอะไรบ้างนะครับ
ใบมันแปลกไหม มะนาวคาเวียร์
มะนาวคาเวียร์
ใช่
มันเป็นอะไรไม้ต่างประเทศเหรอพี่
มะนาว
มันชื่อเหมือนต่างประเทศเลย
มันมาจากเชียงใหม่อ่ะ
ชื่อเหมือนฝรั่งเลย
ไอเนี่ยตัวเองไข่มันไงมันจะเป็นมะนาวเม็ดเม็ดเวลาเขายำใช่ไหมเขาจะแกะเม็ดมันโรยแล้วเวลากัดจะแตกกลางปอกเขาเลยเรียกมะนาวคาเวียร์
อืม อืม
เองเข้าใจยัง เทปะล่ะ
มะนาวคาเวียร์
ใช่แพงด้วยนะ
ต้นอะไร อันนี้ต้นอะไรอ่ะโอ้ยกระถาง 10 นิ้วอ่ะปลูกเอง
ไม่ขายปลูกเอง
<laughs> ไม่ขายด้วยครับ
ก็ให้
อันนี้อะไรเนี่ยสีเหลืองเนี่ย
หลิวทองหมดแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวรถใส่แล้วเนี่ย
อ๋อนี่เขาเอาไป
ใช่
อันนี้หลิวทองนะ
เอาไปจัดสวน
กระถางละเท่าไหร่พี่
ขายอยู่200
200กระถางใหญ่นี่นะ
ใช่
ครับที่อยู่ข้างๆนี้คือต้นหลิวสีทองนะครับ สีเหลืองอร่ามสวยเลยครับ แต่ก็มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ ทางร้านเตรียมจัดส่งครับ
ยูก้า
ยูเหมือนยูคาลิปตัสเหรอ
ยูก้ามันคล้ายๆวาสนา
ยูก้าเฉย
แต่ว่ามันจะเท่กว่า ที่เลี้ยงตั้งแต่ต้นเล็กๆแล้วเนี่ยแล้วมันขายไม่ได้มันก็เลยโต
โต เท่าไหร่เนี่ยกระถางนี้เท่าไหร่
350
350นะยูก้านะ
เลี้ยงนานอยู่นะเข้าปีที่2แล้วนะสูงแค่นั้นน่ะแต่ถ้าลงดินที่ว่ามันโตไวเนาะมันเลี้ยงในกระถาง
อืม ใช่ลงดิน อันนี้ต้นอะไรเนี่ยเหมือนชวนดอกเหมือนชวนชมเลย
ไอ้นี่แคะยี่ถูกแคะ
อันนี้ยี่โถแคะ กระถางใหญ่นั่นเล่นนะข้างหน้าเนี่ย
อันนี้100 เดียวเอง
อันนี้100 เดียว
ครับ
ไม้แดดนะ
ครับ
100 เดียวยี่โถยี่โถแคะเหรอแสดงว่ามียี่โถธรรมดาด้วย
ใช่ต้นใหญ่ที่ธรรมดามันจะสูงใหญ่ วันนี้ไม่มีอะไรแปลกตัวเอง
อันนี้อะไรพุท
ไม่
ธอภิวัน
พุทธังหัน
ข้างหลัง
อันนี้พุทธชมพู
สวยดอกสวยไม้แดง
ไปแล้วต้นหนึ่ง ละมุดป้าละมุดมีนะ
อันนี้อะไรละมุด
ละมุด
ละมุดเท่าไหร่
150
ละมุด150ไอ้พุทธนี่เท่าไหร่นะ100
ต้นละ100หมดเลย
100อ๋อ
หาค่าล็อก ต้นไม้ไม่แพงหรอกค่าล็อกก็แพง
ต้องหาคนช่วยหนุนหน่อยตอนนี้ต้องหันราคาแล้วใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวก่อนตอนนั้นอันนี้มาเท่าไหร่นะ
500ไปแล้ว
500 ตัด
ก็ไปแล้วต้นหนึ่งนี่ไงเหลือต้นเดียวแล้วก็นี้1,000เขามาเอาคู่กันอันนี้ก็ไปแล้วต้นหนึ่ง
อ๋อไปแล้วต้นหนึ่ง
จำได้ไหมจำได้ไหม
เท่าไหร่นะลืมแล้ว
500
500อุ้ยยังไม่หันราคาเลย
ไม่หั่นขายแบบว่ายิงอ่ะ
อ๋อต้นนี้ไม่หันนะ <laughs> หันไม่ได้ใช่ไหม
ได้450ได้
อ๋อ450อันนี้ยัง20เหมือนเดิมอันนี้
20 เหมือนเดิม6ต้น 100
อะไรนะลืมแล้ว ที่เอาไป
หลิวแคะ
หลิวแค่
เนี่ย6ต้น100หมดเลย
อันนี้ดาว
ดาวเรือง
เรืองก็6
ก็กะว่าเอามาแล้วเขาจะซื้อไปทำกระทงใช่ป่ะจบข่าวไม่มีใครทำเขารณรงค์ไม่ไอ้นี่ขยะ
ให้ลอยอาหารปลา
ใช่ อาหารปลาก็
ดาวเรืองนี่เท่าไหร่
20
20 บาทตรงนี้20เกือบ20 บาทหมดเลยนะ
6ต้น 100อันนั้นไม่ได้นั้น 80อันนี้ไอ้นี่กุหลาบหิน
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย อันนั้นอะไรอ่ะ กุหลาบหิน
ก็บาน
80
สวยนะเวลามันบานมันสวยมากนะ
กุหลาบหิน80
ครับเพื่อนๆครับเรามาดูโซนหน้าร้านนะครับเป็นไม้แดดนะครับตากแดดไว้จัดจ้านเลยครับแดดสู้แดดนะครับส่วนข้างหน้านี้ก็ อยู่ตกกระถางประมาณ20 บาท แล้วมาด้านนี้นะครับเห็นอะไรแวบๆต้นสนฉัตรแล้วก็ต้นยางอินเดียนะครับเพื่อนๆทางร้านหน้าร้านนี่แดดมาเต็มเลยครับสนฉัตรสวยมาก
อะไร
กระดุมเงิน
กระดุมเงินกระดุมเงินเท่าไหร่50
ไม่กระดุมเงิน200
200ไม่รู้นะผมไม่รู้ไงว่ามันขายยังไง
กระดุมเงินแพงเลยต้นใหญ่นี่นี่นี่
กระดุมเงิน 200อันนี้ต้นใหญ่กระดุมเงินเท่าไหร่เอ่ยถ้า
1,500
ต้นใหญ่1,500
สูงประมาณเกือบจะ3 เมตรแล้ว2 เมตรเนาะ2 เมตร2
ใช่
เมตรอันนี้2 เมตรได้ไหมอ้อม2 เมตร
2 เมตรนะ
ไม่รวมกระถางถ้ารวมกระถางก็เกือบ 3เนาะ
2 เมตรไม่รวมกระถาง อันนี้สูงเท่ากับเศียรนาคราชเลยสูงกว่า
ใหญ่กว่าเป็นไม้ใหญ่
อ๋อ
เป็นไม้ใหญ่นะตัวเอง เห็นที่เขาถ่ายพรีเวดดิ้งตรงหุ่นตัดใหม่ไหมเป็นต้นใหญ่ขาวสวยพอมันใหญ่มันสวยมากอันนี้ส่งเนื้อสีทอง
อันเนี้ย ส่วนเลื้อยสีทอง
และอันนี้มันน็อตยังไงไม่รู้ว่าตัวเองน่าจะร้อนไปเนาะ
ร้อน
พี่ก็เลยปล่อย
ส่วนเลื้อยสีทองนี่เท่าไหร่ครับ
350
350นะอันนี้ปะการังป่ะ
ปะการัง150
ปะการังสวยเนี่ยอยากได้ตั้งนานแล้ว
และนี่คือต้นปะการังนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนเคยปลูกแล้วคอมเมนต์แนะนำมาได้นะครับผมว่า อยากจะลองปลูกเหมือนกัน
มานูก้าต้นใหญ่
600
600นะมานูก้าต้นใหญ่
แข็งแรงแล้วพี่เลี้ยงเอง
ไม่แดด การต้นใหญ่ 600มีดอกด้วย
นี่ไงพี่ตัด เพราะยิ่งตัดยิ่งแตกเนี่ย ไปดิลูกใส่รองเท้าใส่รองเท้าก่อนพื้นร้อน
ร้อนร้อน
ส่วนมานูก้านะครับยังเป็นไม้ในกระแสครับ
อันนี้พันธุ์อะไรพันธุ์ไทยเหรอหรือว่าพันธุ์อะไรทราบไหม
ไม้ นอก
อ๋อ ต้นละอะไร
50 บาท
50 บาทไม่แพงนะ
เออเมื่อตอนเป็นกระแสอ่ะ ต้นละ150
กัญชาต้นละ50 บาท
ถัดมาต้นถัดไปนะครับเป็นต้นที่ถูกใจสายเขียวนะครับเป็นพืชสมุนไพรนะครับเป็นต้นกัญชาส่วนเจ้าของร้านก็ไม่แน่ใจสายพันธุ์นะครับเพื่อนๆคนไหนชำนาญที่เคยเพาะปลูกต้นกัญชาก็สามารถคอมเมนต์แนะนำผมมาได้เลยครับ
มันจะเป็นช่อเลยนะตัวเองตอนนี้อันนี้ช่อเขายังไม่สุดเขาจะขึ้นแบบเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อ่า
เนี่ยอย่างเงี้ยจะเป็นผีเสื้อหมดเลยเนี่ยไอ้ตุ่มๆเนี้ย เนี่ยแล้วเขาก็จะไปวางบนจานเค้กบนแก้วบนจานอาหารแต่งจานอาหารอ่ะ
อ๋อ
อย่างพวกน้ำแบบ แก้วแพงๆก็จะมีพวกนี้แปะอยู่อะไรอยู่ให้มันเป็นแบบ
ผีเสื้อแสนสวยเท่าไหร่นะ
ผีเสื้อแสนสวย150
150
ใช่
กระถางใหญ่ใช่ไหมเนี่ยกระถางเท่าไหร่วะ
เบอร์ 10
เบอร์ 10นะ10หมดเลยนะกระถางใหญ่150รวยทรัพย์ เหมือนเศรษฐีเงินหนาเลย คล้ายๆกัน เท่าไหร่เนี่ย650ราคานี้ยังไม่ได้ต่อนะ ใช่ไหมต้องบอกไว้ก่อนยังไม่ได้ต่อ
ต้นนี้อยู่ในร้านนะครับเป็นต้นรวยซ้ำนะครับผมน่าจะว่ามาจากตระกูลฟิโลนะครับดูจากลักษณะก้านสวยงามครับ ตรงส่วนนี้ก็เป็นไม้แขวนสำหรับตกแต่งนะครับเป็นไม้เดฟไม้แขวนแล้วก็แถมนกให้ด้วยนะครับราคาไม่แพงเอาไว้สำหรับตกแต่งสวนนะครับให้มีบรรยากาศมีดูเป็นธรรมชาติสวยงามยิ่งขึ้นนะครับใครสนใจก็สามารถมาเลือกซื้อได้เลยครับ
พี่อันนี้อะไรนะ
ครับ
ฟิโลอะไรนะเนี่ย ชื่อมันอะ
อ้าวอย่าลืมเลยอะไรวะ เดี๋ยว อะไรวะ พาไลโซ่ป่ะเออเธอบอกพี่โลพี่ก็อึกไปก่อนเลย
พาเลโซใช่ ก็พี่โลพาเลโซไง
เออพี่อึกก่อนเลยอึกแล้วลืม
อันนี้ต้นใหญ่นี้เท่าไหร่เนี่ยอุ้ยมีเห็ดด้วยแสดงว่าดินดี
ดินดีดินดี
ต้นนี้เท่าไหร่
มันไม่ค่อยสวยอะเจง เอาปะล่ะ150ป่ะแบ่งไปเลี้ยง
150 150โอ้โหสูงขนาดนี้นะ
ต้นฟิโลพาราโซนี่ก็สวยงามนะครับต้นสูงนะครับสูงมากเลยครับราคามิตรภาพมาก แต่ด้านนี้ด้านในก็เป็นต้นเดฟเหมือนกันครับ ราคาไม่แพง
เนี่ยเอาลงมา
กระถางอะไรเดฟ50
50 5 ตัว 200
กระถางเดฟกระถางละ50 5 พวง200
เองแล้วนะเนี้ยอ้วนปุ๊บ
ครับผมก็พาเพื่อนๆมาเข้ามาทางด้านในนะครับด้านในก็จะมีต้นเป็นต้นบอนสีนะครับแล้วก็พวกบอนต่างๆนะครับอันนี้เป็นต้นเสน่ห์จันแดงนะครับสวยงามนะครับใบเด้งๆเลยนะครับ อันนี้คือบรรยากาศด้านในนะครับมีทั้งไม้ด่างไม้ด่างต้นนี้ผมไม่แน่ใจพอดีไม่ได้ถามเจ้าของร้านนะครับแล้วก็เห็นมีว่านด้วยนะครับ แล้วก็ซานาดู
อันนี้เท่าไหร่กระถาง100
ไม่ได้เสน่ห์จันทร์นี้พี่ขายอยู่350
ไม่ได้100ไม่ได้350
นี่มีหลายต้นนี่
เสน่ห์จันทร์350
นี่
ครับเสน่ห์จันแดงเพื่อนๆสวยมากใบเด้งมากผมยังอยากได้เลย แต่พอดีไม่สะดวกยกไปนะครับแต่ใบสวยมากผมยังชอบเลยครับพอดีพี่เจ้าของร้านเขามีอยู่หลายต้นเหมือนกันครับ
เดือนนี้ไป20กระถางแล้ว
20กระถาง
เรื่องจริงของที่ตัวเองอ่ะพี่นึกว่าจะขายนะเมื่อวานเนี้ยเอามาเท่าไหร่วะมา10กว่ากระถางลูกค้าไปเหลือเท่านี้ ยิปโซขายดีหน้าหนาวอ่ะแล้วเต็งมาไม่ทันไอ้นี่พี่ทูเนียเนี่ยข้างหลังอ่ะ
ยิปโซ150
เที่ยวมาเป็นเนี่ยเต็งดูดิเที่ยวมาเนี่ย
150 เงินทองนาค ต้นละเท่าไหร่20 บาทอ่ะไม่แพง
ถัดมาอีกต้นนะครับเป็นต้นเงินทองหน้านะครับเป็นไม้มงคลนะครับไว้ประกอบพิธี มงคลต่างๆนะครับต้นละ20 บาท
จริงพี่ปล่อย2ต้นแล้วต้นนี้ต้นที่3
อันนี้เท่าไหร่นะต้นใหญ่
1,300
1,300เอ้ยเท่ากันไหม
600
อ๋อต้นเล็กนี่600 สวนฉัตร
ถ้าเท่ากันก็คงถูกลูกค้าตบแหละ
อันนี้600นี่กระถางเล็กต้นใหญ่1,300แต่ไม้สวยอยู่
ใช่สวยมากเลยเพื่อนๆ
อันนี้อะไรมะกอกฝรั่ง
ใช่ ที่เฉาะกินกับพริกเกลือที่มันมีเส้นเสี้ยนด้วยอ่ะ แต่ถ้าเราไม่ปล่อยมีเสี้ยนเนี่ยมันจะกรอบไม่มีเสี้ยนอร่อยมาก
เท่าไหร่ครับมะกอกฝรั่งนี้
ที่ขายเท่าไหร่วะ250ป่ะ
ลืมแล้ว อ้าว
หรือ150 250แหละ
ถามลูกค้าเดี๋ยวให้90 บาท
ครับตอนนี้เจ้าของร้านลืมราคาครับเกือบไปแล้ว ครับแล้วก็ยังมีไม้ประดับยอดฮิตนะคืออโกนิมานะครับ มีอยู่ให้เลือกอยู่ประมาณ 3-4 ต้นนะครับภายในร้าน มีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์นะครับเพื่อนๆที่สนใจหรือว่าอยู่ในละแวกใกล้เคียงก็สามารถดูนะครับอันนี้ต้นน่าจะเหงือกปลาหมอใบด่าง อันนี้ต้นบันไดเศรษฐี
อันนี้รวมกระถาง400
รวมกระถาง400อย่างอินเดียนะ
แพงกระยางไม่แพงหรอกแพงกระถาง
ใช่ แพงกระถางนะครับตอนนี้
ครับเพื่อนๆใครได้ต้นนี้ไปนี่คุ้มนะครับเพราะว่าตะกร้าเนี่ยอาจจะแพงกว่าต้นไม้ก็ได้ บรรยากาศนี้ผมชอบมากเลยครับ ร่มเย็นแล้วก็รู้สึกสบายตานะครับทุกทีที่เห็นต้นไม้เป็นสีเขียวแบบนี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับมาดูร้านลูกชุบพันไม้นะครับก็มาเดินตลาดหาของกินหาของใช้มีทุกอย่างนะครับในตลาดมารวยเส้นถนนหทัยราษฎร์นะครับไม่มีอะไรที่ไม่มีในตลาดมารวยต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะแม้แต่ร้าน20 บาทยังมีนะครับ ในร้านก็จะมีบอนสีในมุมเล็กๆนะครับ แต่อาจจะไม่เยอะเท่าที่ควร คนที่สนใจก็เพื่อนๆสนใจก็สามารถเข้ามาแวะชมก็ได้ครับแล้วก็มีไม้ด่างแซมอยู่ในร้านอีกหลายต้นหลายชนิดเลยนะครับเพื่อนๆก็ลองแวะเข้ามาดูได้นะครับ
250
250
แต่มันเลี้ยงยากต้นนี้2 ปีนะคะ
ครับเพื่อนๆและนี่ก็คือว่านนางคุ้มหรือผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะครับเขาบอกว่าจะช่วยป้องกันอัคคีภัยภายในบ้านได้ด้วยนะครับ โอ้เพื่อนๆดูต้นนี้สิครับใบใหญ่มากและสีสันนี่สะท้อนแสงเลยนะครับ แสงแบบว่าอร่ามมากเลยสวยงามมาก
อันเนี้ยใบสวยมากเลยมาใหม่เหรอ
บอลทองแสงจันทรา
โอ้ยบอลทองแสงจันทรา
อยู่นานแล้ว
สวยอะใบยังสะท้อนแสงมากอ่ะ
ตั้งแต่ร้านเก่า ใบจะไม่มีเป็นเปลี่ยนสีอื่นจะเป็นสีเนี้ยทั้งปีทั้งชาติ
สวยมากเลย
ไม่ใช่ใบแก่ไม่ใช่ใบอ่อนใบมันเป็นอย่างนี้
เท่าไหร่ครับ
บอลแสงจันทราเนี่ยเหรอต้นละ150
นี่ต้นใหญ่นี่
ไม่กอไม่ได้อะต้นเดียวไป
อ๋อต้องเดี๋ยวเอานี้ไปตั้งแม่ไว้ นี่ต้นเล็ก150
เพื่อนๆบอนทองแสงจันทรานะครับ150 บาทใบเนี่ยสะท้อนแสงมากนะครับสวยอร่ามเพื่อนๆต้องชอบแน่เลยส่วนต้นแม่เขาเอาไว้แบบเป็นไว้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ
ไม้คุมดิน
นึกออกไหมจะเป็นระดับแรกของการจัดสวนเลยถ้าตัวเองสังเกตไหมถ้าใครมีขอบรั้วไม้นี่จะเป็นต้นแรกที่เรียงเลย เพราะมันทนแล้วก็อื่นระดับขึ้นไป800ครับ แต่จริงๆอ่ะ
เท่าไหร่นะ50 บาท
มันต้องติดชมพูเดี๋ยวดู
เพื่อนๆต้นปะการังอยากได้ความคิดเห็นของเพื่อนๆมากเลยว่าเลี้ยงยากเลี้ยงง่ายยังไงบ้างผมกลัวจะเลี้ยงไม่รอดจังเลยครับเพื่อนๆ
จริงช้าอีกแล้วลูกค้า
แววมายุรา60บาท
หมดแล้ว
นี่
เที่ยวมาเป็นล็อตเลยต้นเดียว
อัน นี้เท่าไหร่นะ60เท่าไหร่นะ 20 บาท20
20 บาท
บาทแววมายุราเอ้ยน่ารักอ่ะ
หมดแล้วตัวเอง
ดอกน่ารักมากเลย
มีสีม่วงด้วยนะ
แววมยุรานะครับเพื่อนๆสวยมากเลยครับดอกสีสันสดใส ครับและภายในร้านก็จะมีกระถางต้นไม้นะครับกระถางต้นไม้ดินเผามีลวดลายหลากหลาย สามารถเลือกชมกันได้ครับ
อันเนี้ย
โอ้อันนี้เหงือกปลาหมอ
เหงือกปลาหมอ
อันนี้ก็ 150ปลาหมอด่าง
150 มันอ๋อนี่ปลาหมอด่าง150 ไม่แพงนะ
ใช่ ใช่
150
ในกลุ่มเขาก็ขายกันราคานี้แหละในเพจอ่ะเพราะว่ามันยังไม่อะไรนะมันมีประโยชน์มันเป็นยา
เหงือกปลาหมอ ด่าง อ๋อเป็นสมุนไพรอะไรอย่างงี้150นะเหงือกปลาหมอ ขายไหมเนี่ย
ค่ะ
เท่าไหร่
อันนี้เหรอที่จะเอาเหรอ
ถ้าขายทั้งหมดทั้งชุดอะ
300
300ทั้งชุดทั้งกระถางนะครับ300
ครับสำหรับผู้ที่สนใจต้นไม้นะครับสำหรับมาดูร้านลูกชุบพันไม้ก็สามารถเข้ามาชมได้ที่ร้านนะครับเปิดทุกวัน มีที่จอดรถให้กว้างขวางเลยนะครับภายในตลาดมารวย สำหรับคลิปนี้ชนต้นไม้หน้าบ้านอย่าลืมเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ